สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมพามาชมควายที่เตรียมคือจะเคลื่อนย้ายไปขึ้นรถ เข้าประเทศจีนนะครับ นี่ครับควาย ถ้าควายขุนอ้วนเต็มที่ครับ ก็ จะไปประเทศจีนครับกำลังจะนำขึ้นรถไปนะครับ นี่คือควายไปจีนทั้งหมดนะครับ นี่คือควายเนื้อ ส่งประเทศจีน ควายไปจีนใช่ไหมพี่ ครับนี่ครับ ควายไปจีนครับ คนมารับควายนะ เดี๋ยวไปดูควายด้านในครับ เขากำลังไปจุงไปขึ้นรถนะครับ อันนี้เป็นควายเนื้อนะครับ ส่งจีน ควายเนื้อส่วนส่งจีนนะครับ จะต้องอ้วนประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่า เนื้อเต็มโค้งครับทั้งหลัง แข้งขาตูดครับสะโพก คือเต็มที่ครับ ควายไปจีนที่ชาวบ้านขุน ทำเนื้อนะครับ ก็ถ้าได้เวลาขายพ่อค้าจีนก็จะเข้าไป ที่ลาวของท่านกันนะครับ บางครั้งก็จะเป็น พ่อค้าคนกลางครับ ที่ซื้อมาส่งพ่อค้าจีนรายใหญ่ บางครั้งก็ พ่อค้าจีนไปเองนะครับ อย่างคลิปก่อน พ่อค้าจีนก็เข้าไปที่ ฟาร์มของผมครับ เข้าไปดูควายครับ เดี๋ยวเรา ตาม ไปดูรถ ที่จะนำควายเข้าจีนนะครับ คนกำลังมาเอาควายนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวลองตามเข้าไปดูครับ ว่าเขาเอาควายขึ้นรถไป จีนกัน เขาทำแบบไหนครับ แต่ทางนู้นผมรู้สึกว่าจะมีรถ10 ล้ออยู่2 คันนะครับ ที่ จะนำควายเข้าจีน น่าจะผ่านด่านแถวเชียงรายหรือนครพนมครับ นี่ครับ ทางนู้นก็ จะเป็นควายที่ซื้อไปขุนนะครับ นี่ครับกำลังลำเลียงไป นะครับ เดี๋ยวจูงไปขึ้นรถกัน
ก็มึงเอาไปสองตัวมั้ง
มาไม่ปล่อยแล้ว
เออแกเอาไปตัว
ปล่อยเชือกกันแล้ว
ผมมาเชียร์นะเด้อ ไม่หมด
มาคนละสองตัวหมดแล้วน่ะ
ออกให้เป๊กออกให้แน่
ไปใกล้
ครับควายอ้วนเลยครับสมบูรณ์ เดี๋ยวลองตามเขาไปดูครับว่าไปขึ้นรถตรงไหนนะครับ ถือว่าควายอ้วนเต็มที่แล้วนะครับ ลองตามไปดูการขึ้นรถครับ
เดี๋ยวได้ออกรายการนะ
รู้แล้ว
ไอ้ห้อยร้อยล้านนะ
ไปผ่านด่านที่ไหนพี่ นครพนมหรือเชียงราย
เชียงรายครับ
ครับขึ้นเชียงราย มีควายขึ้นผ่านด่านเชียงรายนะครับ
ถามกันดูที่เพจได้เข้าไปดู พี่เข้าไปดูยังไงเนี่ย
ฟาร์มเกษตรครับ เข้ากูYouTube ครับ โหเห็นควาย เขาย้ายควายมามัด ใต้ร่มไม้นะครับเพื่อจะ นำขึ้นรถรอเวลาออก ตีตั๋วผ่านด่านนะครับ ต้องทำตั๋วนะครับ นี่ก็ควายใหญ่
ไลฟ์ตัวนี้ด้วยไลฟ์ตัวนี้ด้วย แล้วสด
นี่ก็ควายใหญ่ตัว ควายตัวผู้นะครับตัวใหญ่ นี่ครับควาย แบบนี้นะครับส่งจีน
เขายังไม่ขึ้นรถเลยพี่จะจูงไปไหน
ไม่มีที่มัดอ่ะ
มัดขาพี่ไว้นะถ้าพี่ไม่มีที่มัดอะ
เป็นอะไรอารมณ์ไม่ดี
เห็นหน้าพี่ไง
เปียเปียเปียมัดลุ่มให้ก็ได้ไป
เห็นหน้าพี่เปียปุ๊บอารมณ์ไม่ดีเลย
ใครไปทำอะไรให้หมออารมณ์ไม่ดี
ครับควายส่งจีนทั้งหมดนะครับ อาทิตย์นี้ก็หลายตัวอยู่ จะเห็นครับควายที่ นำเนื้อส่งออกนะครับก็ จะมีแต่ควายมันอ้วนครับควายขุนที่ขุนได้เต็มที่ครับพ่อค้าก็ไปดู ถึงคอกนะครับถึงฟาร์ม ก็ตกลงราคากันก็ขาย
ไม่ตัดออกครับ
ลองไปดูควายใหญ่ฮะ ครับ ตัวนี้ถือว่าใหญ่มากเลยฮะ ส่วนใหญ่เป็นควายตัวผู้นะครับ ควายตัวเมียก็มีบ้างครับแต่ยังไม่เห็น นำออกมานะครับ ควายขุนส่วนใหญ่ก็จะเป็นควายตัวผู้เป็นส่วนใหญ่ ควายตัวเมียถามว่ามีไหมก็มีครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อย อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้50ตัวขึ้นนะครับ พ่อค้าที่ซื้อส่งจีนก็จะมาทุกอาทิตย์ครับ
หนูเบอร์หนู ก็มันมีเบอร์อีเบอร์นั่นอีเบอร์นี่มันเสื่อมมาอีเบอร์นี่ไม่ถูกหน่อยดิ
ก็ควายส่งจีนก็มีตั้งแต่รุ่น30กว่าจน50กว่านะครับ
เดี๋ยวโทรทิ้งนะเดี๋ยวโทร
แต่ตัวนั้นนะครับตัวผู้นะครับน่าจะ50กว่า คัดแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่ก็ทำการ ทำตั๋วนะครับต้องทำตั๋วแล้วก็รอเวลาที่ทางตลาดปล่อยควายออกนะครับ ถ้าทางตลาดปล่อยควายออกเขาก็ จะลำเลียงควายทั้งหมด ขึ้นรถแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือครับทางเชียงราย เพื่อจะเข้าไปที่ประเทศจีนนะครับ นี่ก็เป็นรถ10ล้อที่มารับควายกันนะ2ลำรถ บางครั้งถ้าควายเยอะก็เป็นรถพ่วงนะครับ
ลุงแม่พี่การจะเอาในนี้ไปลง
ติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ